มาถึงแล้วมาถึงแล้ว คิดดูดิ เด็ดแม่จะดีใจหรือเปล่า เด็ดแม่ แล้วเปล่าเขาอะไรมาให้อ่ะ ของที่เด็ดแม่ไม่เคยกินเลยนะ เขาไปบุกป่าฝ่าดงไปเอามาให้แม่นะ
เอ้ามันลูกอีหยังล่ะ
ฟักข้าว
บอก ปะ มันสุกหรอบ่
แม่ต้องเอาไว้อันนี้จักหน่อย
บอก
ต้องให้มันเหลืองอันนั้นกว่านี้หนูไป
มันเหลืองจักหน่อย
เออ ต้องให้มัน
อย่าไปไว้มันห้อง
อือ
ปิดปิดประตูลูก มากะดีคือการเป็นแค่หนูแล้วเก็บบอกม่วง
อ๋อ
ให้ละแม่กินบดยังบ่ได้ได้มันไก่ไปหาหมอวันที่ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ อ๋อ
กำลังทั้งทั้งหวยออก
เอาวันนี้หวยออกไง
อืม
โอ้
มื้ออื่น
อ่า
ซื้อหนังสือมาให้แม่เด้อ
อ่า
มีตังค์บ่ล่ะ
มีอยู่ มีดอกสิบบาท
ต้องไปซื้อสายสาย แต่บ่บ่ไปมืออื่นบ่ทันเขาหรอก
อ่า อ่า
หลายหลายมือบ่ทันเขาก็เอาไป
อ่า
อืม
โอ้ยไปไปไปหาบอกม่วงดิบมากิน บอกม่วงบ่มีบ่มีจ้ากหน่วยแงนไปไงมันมันหน่วยอย่างเหลืองเหลืองอยู่เทิงปลาย
เนี่ยบักม่วงดิบก็มีอันนี้ก็มี
เออ
เอาไปไว้ให้ที่สูกินน้ำบักหลาย
หนูอยากกิน